ในคอผมเนี่ยไม่เอามูลค่าพระนะมีน้ำหนักเท่าไหร่หนักถึงกิโลไหมเดี๋ยวไปดูกัน แทบลอยได้นี่กินกาแฟให้หมดแล้วก็ตามด้วยใบทีหลังครับพี่แย่งกันปิดเต็มเลยนะครับบอกแล้วว่าเราเอาของดีมาแบ่งปันแบบนี้ทุกวันนะครับไม่ต้องไปไหนเลยรอที่นี่แหละนะครับมีของดีแบบนี้ทุกวันนะครับ อ้าวมันขึ้นว่าอะไรอ่ะ
เต็มค่ะก็คือเต็ม500 กรัม
สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับอ้วนพระราม5นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูชีวิตประจำวันกิจกรรมของผมกันนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะต้องทำอะไรบ้างแต่ขอกระซิบไว้นิดนึงว่าท้ายคลิปทีเด็ดนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์พระแต่ผมไม่ได้โชว์ว่าห้อยหลวงพ่ออะไรนะไปดูกันว่าน้ำหนักเท่าไหร่ดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับอ้วนพระราม5 FC นะครับแฟนเพจอ้วนพระราม5 FC เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไป เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทานกาแฟ กันนะครับ ตรงนี้อยู่เราอยู่ริมถนน นครอินทร์นะครับ มาเรื่อยๆจะเจอนี่ ชื่อร้านกาแฟ นี่โอเรสโต้นะครับเป็นอีกหนึ่งร้านกาแฟที่แนะนำนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะฮะตั้งใจเจ๋งนะครับ search Google ได้เลยเป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารัก สวัสดีครับ ก็จะแนะนำ เป็นกาแฟนะครับที่เราจะเป็นกาแฟเจ้าแรกเจ้าเดียวณขณะนี้เลยนะครับที่เสิร์ฟพร้อมพลังใบนะครับนี่ ผมเป็นคนชอบลาเต้นะครับในร้านนี้นะครับก็จะเป็นสไตล์แบบ ล็อกๆนิดๆนะครับอารมณ์เจ้าของร้านเนี่ยเขาชื่นชอบในฟ้านะครับก็คือพี่โทนบางแคของเรานี่เองก็จะมี2ชั้นด้านบนเดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนกันดีกว่านะครับ ไปเดินดูข้างบนกัน รีวิว ร้านกาแฟกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวพื้นที่ด้านหลังนี้นะครับก็มีโปรเจกต์กำลังจะทำ โปรเจกต์อะไรบางอย่างกันไว้คอยติดตามชมกันนะครับ ส่วนข้างบนนี้เอ้าล็อกอยู่ แต่ว่า ข้างในก็จะบรรยากาศประมาณนี้ อารมณ์บรรยากาศประมาณนี้ ตั้งอยู่ริมถนนนครอินทร์นะ บรรยากาศก็เป็นกันเองโหนี่ถ้าเกิดเป็นกลางคืนนะสไตล์อารมณ์ร้านเราก็จะประมาณนี้ นี่นะครับอันนี้เพิ่ง meeting เพิ่งผ่านไป นี่พี่โทนบางแคนะครับ บอสใหญ่ของเรา พอดีวันนี้ผมผ่านมาที่ ร้านกาแฟนะครับ ตั้งใจเจ๋งนะครับก็ผ่านมาชิมกาแฟนิดนึงเดี๋ยวเราดื่มกาแฟเสร็จเราพาทุกท่านไปดูพระในคอผมเนี่ยไม่เอามูลค่าพระนะมีน้ำหนักเท่าไหร่หนักถึงกิโลไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราห้อยอะไรในคอเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอชิมกาแฟก่อนนี่ นี่นะครับกาแฟ พลังใบ นะครับ นี่เห็นนะทำเป็นสไตล์โทเรโต้นะครับ แทบลอยได้นี่ พลังใบนะครับผ่านมาผ่านไปต้องมาลองนะครับพิกัดวงเวียนพระราม5มุ่งหน้าสะพานพระราม5นะครับถนนนครอินทร์นะครับก็สังเกตนะครับซ้ายมือนะครับเลยหมู่บ้านแกนบางกอกบุรวาดมาสัก200 เมตรนะครับอยู่ซ้ายมือเลยนะครับสังเกตนะครับจุดเดียวกันกับร้านอาหารไปจวักนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาลองมาชิมมาทานกันนะครับเดี๋ยวเราก็ไปก่อนเดี๋ยวเราเข้าออฟฟิศต่อนะครับไปดูกันว่ามีทีเด็ดอะไรนะครับไป กาแฟพลังใบกินกาแฟให้หมด แล้วก็ตามด้วยใบทีหลังครับพี่ ก้านแดงเสียด้วยนะครับ ไปนะครับพี่เดี๋ยวเราไปกันต่อเดี๋ยวเราไปเข้าออฟฟิศกันต่อไปตามกันในออฟฟิศ โอเคนะครับพี่วันนี้ก็มา ตามติดชีวิตประจำวันหนึ่งวันนะครับมีอะไรบ้างนี่ผมก็เตรียมตัวจะไลฟ์นี่ก็มีพระย่อยๆรอบ เนตรจริงๆเราไลฟ์ตอนบ่ายโมง ก็ไลฟ์ ตามติดชีวิตอ้วนพระราม5กันเลยนะวันนี้ อ้าวมา โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีสมาชิกแฟนเพจอ้วนพระราม5 FC นะครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับช่วงบ่ายบ่ายแบบนี้นะฮะก็ หลักบ้างย่อยบ้างคะเขากันไปนะฮะตามคอนเทนต์แล้วเลยย่อยแต่หลักจัดหนักแต่ราคาถูกนะครับมามีที่นี่ที่เดียวผมขอกดแชร์ก่อนนะพี่อ้วนพระราม5 FC นะครับใครติดตามแล้วกด1นะครับติดตามทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage นะครับอ้วนพระราม5 FC นะครับใครแชร์ให้ผมนะผมรักตายเลยพี่อ่ะโอเคนี่แชร์แล้วนะครับพี่ สวัสดีครับพี่ดูทุกวันก็รอบนี้นะครับพี่ก็จะเป็นพระย่อยนะครับหลักร้อยหลักพันไม่เกินหลักแสนนะครับโอ้แต่วันนี้นี่ของดีทีเด็ดเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าพี่มีพระอะไรบ้างสวัสดีครับโอ้โหนี่ FC จากสปป.ลาวนะครับมีใครเป็นคนต่างชาติหรือเป็นคนไทยที่อยู่ต่างชาตินะครับแล้วมาติดตามกันในนี้ส่งข่าวหน่อยครับไปเดี๋ยวไปดูกัน มีพระอะไรบ้างอ่ะ นี่นะครับก็เราก็จะมาไลฟ์แบบนี้ทุกวันนะครับอ่ะโอเคสวัสดีสมาชิกทั้ง400กว่าท่านนะครับที่เข้าชมอยู่ขณะนี้นะครับก็ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ช่วงบ่ายแบบนี้นะครับเราจะมีพระหลักพระย่อยนะครับมาแบ่งปันโอ้โหแต่นี่อย่างนี้ไม่ย่อยนะนี่ <laughs> อย่างนี้เดี๋ยวพอดีเพิ่งซื้อนี่อย่างนี้หลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผ่าปากบล็อกชุบองค์นี้ตัดละเอียดนะครับอย่างนี้ก็น่าจะ200,000 กว่า 300,000 กว่านะครับ นี่อย่างนี้ชุดปู่ทวดแชมป์นะครับไป อ่ะโอเคพี่นะครับโอ้โหผมอยู่ต่างประเทศดูทุกไลฟ์ขอบคุณมากครับนี่โหวันนี้นะโหของดีเยอะแยะเลยแล้วกันพี่ อย่าลืมนะครับย้ำอีกหนึ่งทีอ้วนพระราม5 FC นะครับ ช่องทาง YouTube แล้วก็อ้วนพระราม5 FC นะครับแฟนเพจอ้วนพระราม5นะฮะก็ติดตามไปด้วยนะครับเราก็จะมีไลฟ์สดแบ่งปันพระแท้แบบนี้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับช่วงบ่ายโมงถึงไม่เกิน4โมงเย็นจะเป็นพระหลักร้อยถึงไม่เกินหลักแสนหรือเต็มที่ก็อาจจะบางวันเพี้ยนๆก็อาจจะแสนนิดๆส่วนรอบค่ำ1ทุ่มถึง3ทุ่มเนี่ยก็จะจัดหนักแล้วเป็นพระหลักแสนหลักล้านแล้วก่อนที่เราจะไปร่วมกิจกรรมกันนะครับต้องทำความเข้าใจกันกับเราก่อนนะครับพระที่ออกจากเพจร้านเราทุกองค์ขอให้ทุกท่านมั่นใจได้นะครับว่าเราได้คัดสรรพระแท้องค์ครูที่ดูง่ายไว้ให้คุณเป็นอย่างดีมีหักมีอุดมีซ่อมมีบิ้วมีทำผิวมีศัลยกรรมใดๆเราแจ้งก่อนประมูลทุกครั้งนะครับหากองค์ไหนเก๊นะครับเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนไม่หักเปอร์เซ็นต์นะครับส่งกลับมาตรวจสอบได้เลยหากมีปัญหาเรายินดีรับผิดชอบคืนเงินเต็มจำนวนนี่คืออ้วนพระราม5ครับ ทุกท่านพร้อมหรือยังนะครับมา เราไปเริ่มรายการแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับ เราไปเริ่มรายการแรกด้วยนี่25พุทธศตวรรษนะครับองค์นี้นะครับพี่เป็นพระดีราคาถูกนะครับ องค์นี้องค์แรกเลยเรามาแบ่งปันกันพร้อมบัตรรับรองพระแท้บริษัทพระเครื่องเมืองไทยนะครับเป็นบัตรแบบบัตรโกด้วยนะพี่ ใบละ800นะ ฟรีค่าจัดส่งนะครับนี่เป็นไง เราขอแบ่งปันเพื่อนสมาชิกด้วยราคา699 บาท699 บาทครับพี่ใครเอาปิดได้เลยนะครับโอ้โหนี่เป็นไงมา หลวงพ่อเอาปิดนะฮะพี่ประเสริฐนะครับโอ้โหแย่งกันปิดเต็มเลยนะครับบอกแล้วว่าเราเอาของดีมาแบ่งปันแบบนี้ทุกวันนะครับไม่ต้องไปไหนเลยรอที่นี่แหละนะครับมีของดีแบบนี้ทุกวันนะครับบัตรของเรามูลค่า800แล้วนะครับเหมือนได้องค์พระฟรีเลยแล้วไม่มีค่าจัดส่งด้วยไปรายการที่1เท่าไหร่นะ799 บาทบ้าไปแล้วครับมีที่ผมที่เดียวครับมีคนปิดแล้วนี่คุณโกเปลปิดแล้วนะฮะทีมงานยังพิมพ์ไม่เสร็จเลยเพราะว่าเราจะต้องพิมพ์ก่อนเมื่อกี้ผมก็เร็วไป สมเด็จคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับปี33นะครับพี่ องค์นี้นะครับพี่พระก็น่าจะพันกว่าบาท 2,000 อะไรเงี้ยนะพี่นะองค์นี้ก็เอาไปสัก นี่เอาไปสัก 1,499 บาทแล้วกันพี่ 1,499 บาทใครเอาพิมพ์ปิดพร้อมราคาครับ มาเอาปิดพี่บิวชิวนะครับโอ้โหนี่เป็นไงพี่โอ้โหนี่นะโอ้โหพี่นี่วัดไม่ทันนะครับพี่นี่องค์นี้นะฮะปิดไปเรียบร้อยนะครับนี่เอามาหลวงพ่อเต๋สามงามนะครับ 2,000 บาทพี่ ไม่แพงเอาปิดพี่บิวชิวนะฮะพี่ประเสริฐไม่ทันนะครับพี่เอานี่นะครับโอ้โหเน็ตใครเร็วเน็ตใครแรงได้เปรียบนะ อ่ะโอเคคราวนี้ก็จะขยับมาเป็นพระหลักพันกลางๆแล้วเมื่อกี้นี้1,000 2,000 3,000ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยๆขยับมาเป็นพระพันกลางๆหน่อย นะครับอ่ะ โอเคพี่ โอ้โหตลับทองมีอะไรบ้างครับพี่โอ้โหครบก็ไม่มีแล้วพี่นี่ก็อีก5 นาที4 โมงนะครับก็หมดภารกิจไปอีก1วันนะครับรอบบ่าย นะครับเราก็จะมาไลฟ์แบ่งปันแบบนี้นะครับที่จริงอะผมจะมาตั้งแต่ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ถึง 4 โมงเย็นนะครับแต่วันนี้มาสายเรามาไลฟ์ตอนกี่โมง 2 โมงครึ่งถึง 4 โมงก็ชั่วโมงครึ่งของเราเนี่ยพี่มีบริการทุกรูปแบบนะครับไลฟ์แบ่งปันกันมีก็ตั้งแต่หลักร้อยหลักพันยันหลักหมื่นนี่ยันหลักแสนนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปพบกันอีกทีตอน1 ทุ่มนะครับก็จะเป็นพระหลักแสนหลักล้านและวันนี้ผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสมาชิกแฟนเพจทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบให้เกียรติกดไลค์กดแชร์แล้วก็ร่วมประมูลกับเพจร้านเรานะครับมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดวาจาใดถ้อยคำใดไม่สุภาพเล็ดลอดออกไปต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยพี่นิวัฒน์บอกอยากได้เดี๋ยวดูให้นะครับพี่เดี๋ยวดูให้นางพญาหลวงปู่โต๊ะเอาละครับพี่เดี๋ยววันนี้เราไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกัน1 ทุ่มนะพี่นะขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับบ๊ายบายก็เสร็จไปอีก1วันนะครับเดี๋ยวต่อไปผมขอเคลียร์โต๊ะให้เรียบร้อยนะครับและเดี๋ยวมาดูพระกันดีกว่าว่าในคอผมเนี่ย ไม่ต้องถามว่าห้อยพระอะไรแต่มาดูกันว่าน้ำหนักเท่าไหร่ที่ผมห้อยอยู่ในคอทุกวันนะเดี๋ยวไปดูกันขอเคลียร์หน้าโต๊ะก่อนผมเชื่อว่านะครับพี่หลายๆคนก็คงอยากจะรู้นะครับว่าในคอผมห้อยพระอะไรกันบ้างประจำวันตัวหลายๆคนน่ะเห็นแล้วนะครับว่าผมห้อยพระอะไรบ้างแต่ นอกเหนือจากที่พี่อยากรู้ว่าห้อยพระอะไรผมมาอยากรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยผมห้อยพระหนักเท่าไหร่นะไม่ได้ห้อยหลวงพ่ออะไรหนักเท่าไหร่บ้างมีพระอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันอ่ะมานี่พี่มีพระอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เส้นที่หนึ่งโอ้โหนี่ท้าวเวสสุวรรณ เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับ องค์นี้ คุณย่าบุญเรือนโตบุญเติมนะครับเอามานี่อีกหนึ่งเส้น องค์นี้นะครับพี่ ดวงเศรษฐี หลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานตรงนี้แชมป์โลกเลย นี่นะครับองค์นี้ก็ปิดตาจันเปิงวัดชินวนารามอันนี้นะครับ แล้วก็ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี97หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี97นะครับโอเคและเส้นต่อไปองค์นี้ขาดไม่ได้เลยนะครับหลวงพ่อดำวัดจำปานะครับรุ่นนี้แท้แน่นอนสร้างกับมือเมื่อปี61นะครับนี่ด้านหลังก็เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงผมนับถือไงรุ่นใหม่ๆก็ไม่เป็นไรขอให้เป็นรูปหลวงปู่พอแล้วนะครับส่วนองค์นี้ด้านหลังไพลีพินาศ2495นี่ตลับเพชร1ใบ แชมป์โลกองค์นี้แชมป์โลกเลยนี่นะครับนี่ส่วนอีกเส้นหนึ่งนี่อันนี้โอ้โหเบาคอเลย เส้นนี้ก็จะเป็นชุดประจำก็คือจะมีอาจารย์เปิงนะครับวัดชินวนารามองค์นี้สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ไม่หักไม่ซ่อมนะก็องค์นี้ก็จะเป็น หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับองค์นี้แบบไม่บรรจุกรุนะครับองค์นี้ก็จะเป็น หลวงปู่กิ่นวัดสะพานสูงนะครับองค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่จันทร์วัดโมลีนี่หลวงปู่จันทร์วัดโมลี พิมพ์หมวกแก๊ปนะครับแล้วก็องค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่เกิดวัดมะเดื่อนะครับอันนี้คือหนึ่งชุดที่ห้อยติดตัวประจำนะครับแล้วก็มีองค์นี้นี่ องค์นี้ปิดตาเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับอันนี้พิมพ์ต้อเล็กนะครับต้องมาคู่กันกับพระราหู หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับองค์นี้สิทธิยุคต้นฟันหนูนะครับอยู่ในหนังสือเครื่องรางหลายๆเล่มเลยแล้วก็องค์นี้หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับนี่ข้างหลังก็จะมีเกศามีเทียนชัยมีสายสิญจน์อะไรอย่างนี้นะแล้วก็แหวน Infinity นะครับครูบาอริยชาตินะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นแหวนปี81วัดราชบพิตรนะครับแล้วก็ที่เอวก็จะมีหนุมานหลวงพ่อสุนวัดสารกุลนะครับไม้แกะลงรักเสือหลวงพ่อปานนะฮะวัดคลองด่านนะครับดูซิ ตะกรุดทองคำนาคเงินนะครับของอาจารย์ผมเองอาจารย์สำเริงอโศโกสามกษัตริย์นี้ก็ติดตัวอยู่นี่คือชุดที่ติดตัวอยู่ทั้งหมดเนี่ยผมห้อยอะไรเนี่ยคุณเห็นไปแล้วอยากรู้ไหมว่าทั้งหมดนี้น้ำหนักเท่าไหร่ที่อยู่ในตัวผมเดี๋ยวไปดูกันเห็นไหม เห็นนะนี่ดูนี่อ่านนี่ชิ้นที่1หนักกี่กรัม37กรัมนี่เอานี่ชุดที่2นี่เอาชุดที่3ดูสิผมว่าต้องมีเกือบครึ่งโลอ่ะนี่เอาชุดที่4เอานี่ชุดที่5 300กว่ากรัมก็คือ3ขีดใช่ไหมเนี่ยชุดที่6โอ้โหดูสิหนักเท่าไหร่เนี่ย อ้าวมันขึ้นว่าอะไรอ่ะ
เต็มค่ะก็คือเต็ม500กรัมก็ครึ่งประมาณครึ่งโล
เอาเหรอ อ๋อมันได้แค่500กรัมเหรอโหได้แล้วนี่เอา300กรัมก่อนแล้วกันนะมาหยุดก่อน เอานี่ โอ้โหแสดงว่าเกินครึ่งโลแล้วนี่ 200.8 แล้วก็บวกตะกรุดเข้าไปอีก243รวมแหวนด้วยเอา รวมแหวนเข้าไปอีก2วงโอ้โหนี่268ก็เป็น570กรัมก็คือครึ่งกิโลกับอีก70กรัมเกือบ1ขีดนะครับเกือบ6ขีดนะฮะดูดิครับมีหน้าถอดออกมาเบาเลยสรุปรวมสั้นๆว่าวันนี้เราพามาดูกิจกรรมอะไรกันบ้างภายใน1วันเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างก็เริ่มตั้งแต่เช้าออกมาก็คือไปร้านกาแฟแล้วก็แวะมาก็มาทำงานเลยนะครับมาไลฟ์สดช่วงสุดท้ายปิดท้ายเนี่ยหลายๆคนน่ะเชื่อว่าคงอยากจะรู้คงอยากจะดูบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วผมห้อยอะไรบ้างแต่วันนี้ผมจะไม่ได้มาโชว์พระหรอกว่าผมห้อยพระอะไรบ้างแต่อยากจะมาดูว่าเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วครึ่งโลกว่าโอ้โหเนี่ยเบาคอเลยนี่ตอนนี้นะผมถอดแล้วผมก็เลยห้อยเส้นนี้เส้นเดียวนี่ห้อยเส้นนี้แค่เส้นเดียวแล้วเป็นเส้นประจำ นะครับส่วนที่เหลือ นะครับนิมนต์อาราธนาหลวงพ่ออยู่ในถุง bubble ผมไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวก็ติดไว้ในย่ามนะครับผมมีย่ามวัดอยู่อันนึงย่ามตัวเฮดไม่รู้วัดอะไรนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวผมก็เอาเนี้ยใส่ย่ามไปนะครับไม่ได้ขออะไรหรอกครับพี่ครึ่งกิโลกว่าขอแค่ว่าหาเงินแบงค์พันได้วันละครึ่งโลกว่าผมก็พอแล้ว <laughs> กิจกรรมของเราก็ประมาณนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ้วนพระราม5 FC ในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook ช่อง YouTube อ้วนพระราม5นะครับ EP หน้าจะเป็นอะไรไปคอยติดตามกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ